วันนี้น้าอามน้านิวจะพาน้า ไปลองหมายเขื่อนร่องริว อำเภอเทิง อันดับแรก ทางไปเราต้องผ่านตลาดอำเภอเทิงก่อนครับ ตรงไปเรื่อยๆ ก่อนถึงการไฟฟ้า จะมีซอยให้เข้า ครับตรงมาเรื่อยๆนะครับนะ ก่อนถึงการไฟฟ้าจะเจอซอย 8 ประตูทางเข้าจะเป็นทรงวัดแบบนี้เลย เลี้ยวเข้าไปเลยครับนะ ตรงเข้าไปเรื่อยๆครับตรงเข้าไปตรงเข้าไป จะผ่านอะไรก็ช่าง ไปเรื่อยๆแน่จะเจอสามแยกให้เลี้ยวขวาครับนะเห็นน้ำแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับน้ำของเขื่อน เขาเรียกเขื่อนหรืออ่างชลประทานผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรในทางที่ถูกต้องแต่ มันคือที่ที่เรา จะไปตกปลาครับนะ เลาะน้ำไปเรื่อยๆครับผ่านทางรุกรังเข้าไปโอ้โห สวยงามมาก อากาศดีมากครับผม บ้านร่องริวอำเภอเทิงนี่ เห็นหรือยังครับนะ ตรงสะพานนี่แหละคือหมายตกปลาของเรา หาที่จอดกันก่อนนะครับนะ หมายนี้ ปลา อาจจะไม่ใหญ่นะครับแต่ตกสนุก มีปลากระบอกปลาตะเพียน ตะเพียนหางแดง หรือ ภาษาภาคกลางเขาอาจจะเรียกอย่างอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตะเพียนหางแดงหางขาวก็มี ปลากระบอกก็มี ปลากดก็มีครับ ตกได้ตกจากบนสะพานนี่ลงไปเลย นะครับ บรรยากาศ แวดล้อม สวยงามมากครับอากาศดี ลมโกรก นี่น้านิวครับน้านิวกำลังตั้งทุ่นอยู่นะไม่ใช่น้านิวตกหน้าดิน ขอโทษน้านิวกำลัง เซตหน้าดินอยู่ครับน้านิวนี่สายหน้าดิน ส่วนน้าอามนี่สายมั่วครับ ตกไปเรื่อยหมด หน้าดินก็ได้ ทุ่นก็ได้ หลิวก็ได้ ตะปิ๋วก็ได้ ได้หมด แต่ไม่ได้ปลา <laughs> เอาสนุกกันไปครับ อย่าไปซีเรียสครับ ตกปลา สิ่งสำคัญของการตกปลาคือต้องมีความสุข ความสุขจากการท่องเที่ยว สถานที่ และมีความสุขในสิ่งที่เรารักครับ อายุคนไม่ได้ยืนยาวครับ สิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ อย่างอิสระคือความสุขครับ เงินทองไม่สำคัญเท่าความสุขครับ ได้เงินได้ทองมาก็ซื้อความสุขอยู่ดี ความสุขของคนเราอาจจะไม่ต้องใช้เงินทองซื้อมันมา ก็แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เรารักนั่นคือความสุขแล้วครับ ด้วยสภาพแวดล้อมนะครับ เราตกจากข้างบนสะพานลงไปเราจะต้องใช้ตะกร้อในการตกนะครับ ก็ตกทุ่นก็ได้อาจจะยากหน่อย คือคนอื่นอาจจะทำได้แต่ผมทำไม่ได้ <laughs> ก็เลยเลือกตะกร้อดีกว่านะครับ ตกจากข้างบนสะพานลงไป แล้วก็รอดูปลายคัน อาจจะใส่กระดิ่งไว้ก็ได้ รอฟังเสียงกระดิ่งกริ๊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 งแล้วเราก็ค่อยไปวัดปลาอีกทีนะครับ ส่วนเหยื่อที่เราใช้ในวันนี้นะครับน้านิวจะใช้สูตรมั่ว ส่วนน้าอามจะใช้สูตรเหงานะครับ ก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> มาดูกันว่าวันนี้สูตรมั่วหรือสูตรเหงา ปลาจะกินอะไรดีกว่ากัน โต๊ะที่กางไม่ได้เอาไว้วางเหยื่อหรืออุปกรณ์เบ็ดนะครับ เอาไว้วาง น้ำขาว น้ำใสๆ เป็นอันรู้กันว่ามันคืออะไร <laughs> เอาแล้วครับ น้านิวได้แล้ว นี่ปลาหางแดงนะครับ น่าจะตระกูลตะเพียน จริงๆน้านิวได้มาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งตัวเป็นปลากระบอก แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เพราะว่าแบตใกล้จะหมดแล้วต้องอัดเป็นช็อตๆ <laughs> ขอโทษน้าๆด้วยเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะอัดแบบต่อเนื่องให้ดีกว่านี้นะครับ หมายบ้านร่องริวนะครับอำเภอเทิง เขื่อนร่องริว รับรองมีตัวแน่นอน ใครได้ผ่านมาในอำเภอเทิง นักตกปลานาๆทุกท่านแวะมาได้นะครับ ตรงสะพาน รับรองมีตัวแน่นอน มีปลากระบอก ตะเพียน ปลาหางแดง ปลากดก็มีนะครับ แล้วก็วันนั้นก็น้านิวน้าอามก็ได้ปลาเพี้ยด้วย คือมีปลาหลากหลายครับ แต่ว่าต้องน้าๆที่มีฝีมือมากๆ จะได้ตัวโตๆแต่น้านิวน้าอามไม่ได้มีฝีมือขนาดนั้นก็จะได้ปลาตัวเล็กๆไซส์ทอดกรอบ หรือเอาไปลาบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แนะนำหมาย แนะนำสถานที่ให้น้าๆได้มาทดลองกันดูนะครับ ใครได้ผ่านมาอำเภอเทิง แนะนำหมายเขื่อนบ้านร่องริว ชลประทานร่องริว รับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับน้าๆติดตามน้านิวน้าอาม ชาแนลไว้ แล้วพบกันใหม่ หมายดี หมายเด็ด มีตัวแน่นอน ขอบคุณครับ